อ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋ม
สวัสดีค่ะทุกคน
ลูกสาวจะมาเก็บ มาเก็บอะไรคะลูก
เอ่อ แตงกวากับ เอ่อ <laughs> มันชื่ออะไร
มันชื่อมะเขือเทศโตมาเช
มะเขือเทศ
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 ค่ะ
ค่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะลูก เดี๋ยวหนูโชว์ก่อนนะว่าเรามีมะเขือเทศตรงไหนมั่ง
นี้
เดี๋ยวก่อน มีตรงนี้ต้นหนึ่งค่ะ
ตรงนี้ด้วย
นี่ค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะทีละ
ตรงนี้ด้วยค่ะ
อือฮึมันแดงหรือยังตรงนี้ลูก
อืม อันนึงแดงแล้ว อันครึ่งนั้น
อืม แดงแล้วเดี๋ยวมาม่าต้องตัดใบออก แล้วไหนมีอีกไหม ไป
อืม
ดูอีกต้นหนึ่งสิ
โอเค
แล้วมีอยู่อีกนะต้นหนึ่ง
อยู่นี่ด้วยมันบ่เป็นสีแดงแบบบ่ มันไม่เป็นสีแดง
อยู่ตรงนี้ยังไม่เป็นสีแดงเหรอ
อันนู้นนิดหน่อย
อืม ไหนดูซิมัน โอ้ มันก็เยอะอยู่นะลูกนุ่นแตก
ค่ะ มันก็บ่แดง
ป๊าดดูสิคะทุกคน มะเขือเทศของบุ๋มนะคะ อือฮึอ่ะหนูเก็บลูกสีแดงๆนั่นออกมาเลยก็ได้ลูก
โอเค
ลูกอื่นมันจะได้แดง ตัดเอานะ อย่า อือฮึไหนให้มาโชว์หน่อยสิ อืม อันนี้ลูกเล็ก อืม ลูกเล็กน่ากินนะลูก
อือฮึ
กินโชว์หน่อยสิ ลูกเล็กๆนี่ อร่อยไหมคะลูก มาม่าปลูกเอง
มันอร่อยค่ะ
อือฮึ
อืม อืม เอาอันใหญ่หน่อย
อันใหญ่หนูจะเอาเหรอ
อืม
หรือว่าจะเอาต้นนู้น เอาต้นนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งตัดช้าๆก่อน รอก่อน
อันนี้บ่
เดี๋ยวก่อน
ตัดอันนี้ได้บ่
ได้ไหมคะ
ตัดอันนั้นได้ไหมคะ
ได้ลูกได้ เดี๋ยวก่อน ไหนโชว์สิคะ อืม ลูกกำลังสวยเลยเนาะ อือฮึ อ่ะหนูจะนู่นเดี๋ยวลูกนึงอยู่นู่น
เอาอัน โอเค
ลูกนู้นแดงเลย อยู่ในรั้ว เดี๋ยวรอก่อน อย่าดึงออกมานะ
ค่ะ
เพราะมาม่าเอาต้นมัน ไว้ตรงนั้น อย่า อือฮึ แล้วหนูจะกินกี่ลูกอะ
เอานี่เลย
เดี๋ยว กินแค่นี้เหรอ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเวลากินค่อยมาเก็บนะคะทุกคน เพราะว่าสวนเราอยู่ตรงนี้ เราจะไปเก็บอะไรอีก
แตงกวา
แตงกวา
แตงกวาอยู่ไหนข้างล่างบอก อยู่ไหน
แตงกวาอยู่ไหน
ข้างล่าง
นี่แตงกวาอยู่นี่
บ้าง
นะ
ไหน เออนั่น
ไหนชี้สิแตงกวาหนูอยู่ไหน
<laughs> ตรงนี้
ไหน ลองเปิดดู โอ้กำลังโตค่ะทุกคนลูกหนึ่ง เก็บอันโตมันก่อนนะลูก
<laughs>
อันเล็กค่อยมัน อืม อย่า โอ้ ไหนโชว์สิ มาม้าปลูกไว้ อืม หนูชอบกินไหมลูกแตงกวา
อืม ค่ะ
อือฮึ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่ค่ะ แล้วตรงนี้ก็ จะมีต้นฟักแม้วนะคะทุกคน แล้วมันก็มีมะเขือเทศแซมมาด้วย นี่ค่ะ คือไม่ได้ปลูกเองนะคะทุกคนมันขึ้นจากเมล็ด หรือว่าลูกที่มันร่วงของปีที่แล้ว นี่ผมก็ ในกระถางนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นค่ะ หนูจะไป เก็บ โตมาตแล้วก็เก็บแตงกวาไปทำอะไรคะลูก
หนูไปทำที่กิน
ไปทำสลัดค่ะ
ทำ ค่ะ
อืม
สลัด
ไปเก็บมะเขือให้มาม่าด้วยมา มาตัดมะเขือให้มาม่าด้วยนะ ไป ตัดออก
นั่นน่ะมันเป็นสีขาวเป็นอะไร
มะเขือไงลูก
อ้าวมันเป็นโอเปจินบอก
อย่า aubergine เอาคือ เนี่ย aubergine อย่า หนูรู้ใช่ไหมว่าหนูตัดยังไง
อุ้ย
อะไร
ทำไมติด
ทำไมปลิกมันมีหนามนี่ดูสินะ มันก็เลยปลิก เอา ตัด
ตาตรงนี้
อย่า อือฮึ อย่า นี่ค่ะทุกคนมะเขือ ผมปลูกไว้มะเขือก็จะได้กินแล้วนะคะ ตัดลูกนี้อีกด้วยลูก อย่าให้โดนต้นมันนะ อย่า แล้วก็เอาลูกนี้ นี่ ไม่รู้ทำไมค่ะทุกคนมะเขือใบเขาเหี่ยว
มันเป็นแบบไข่
อือ เป็นแบบไข่ อืม กินลองกินดูสิลูก
อืม
นี่ค่ะ
มีเป็น
อืม ตรงนั้นเป็นหญ้า
ยย
ไปพอแล้วยัง
ค่ะ
หรือว่าจะเก็บพริกด้วย
อืม
จะเก็บพริกไปกินไหม
<laughs> หนูบ่กิน
หนูบ่กิน มาอ่ะโอเคค่ะทุกคน นี่ก็เราก็เก็บผักในสวนนะคะ ลูกสาวจะไปกินสลัดค่ะ ต้มไข่แล้วก็มีเบคอนนะลูก แล้วก็มีทอดสเต็กทอดเบคอนค่ะ
เบคอน ค่ะกับกับเอ่อแครอท
แครอทอือฮึเอาสวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
บาย